โรงเรียนสารคามพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา มหาสารคาม ตั้งอยู่เลขที่ สี่หกสอง ถนนนครสวรรค์ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม มีเนื้อที่ สามสิบหก ไร่ สอง งาน โดยมีขุนวานิชกะศึกษากร เป็นครูใหญ่คนแรก จากนั้นมีผู้ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ อาจารย์ใหญ่ และผู้อำนวยการ บริหารโรงเรียนมาแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน ปัจจุบันมีนายทรงศักดิ์ชาวไพร เป็นผู้อำนวยการ มีข้าราชการครูจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน และมีนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คน การส่งเสริมการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนสารคามพิทยาคม ได้บรรจุกิจกรรมรักษาดินแดน เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีชั่วโมงกิจกรรมในการฝึกทบทวนวิชาทหาร ให้กับนักศึกษาวิชาทหารทุกชั้นปี ซึ่งมีทุกวันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์ วิชาที่ใช้ฝึกทบทวน เช่น บุคคลท่ามือเปล่า กิจกรรมค้นหาความหมายของคำว่า รดนิวเจน กายบริหาร เป็นต้น และยังมีการฝึกนักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชาเป็นประจำทุกปี โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับครู อาจารย์ ที่ปฏิบัติหน้าที่ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร มีการยกย่องและเชิดชูเกียรติ โดยโรงเรียนได้มอบใบประกาศเกียรติคุณ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร หากปีใดมีผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารถึงครบวาระเกษียณอายุราชการ ก็ได้มีจัดพิธีสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหาร เพื่อเป็นเกียรติสูงสุดให้กับผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารที่เกษียณอายุราชการ ร่วมกับหน่วยฝึกเพื่อพัฒนาสื่อการเรียนหรือเครื่องช่วยฝึก เพื่อใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน รวมทั้งอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของนักศึกษาวิชาทหารในการทำกิจกรรมต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การปฏิบัติตัวของนักศึกษาวิชาทหารระหว่างการฝึก นักศึกษาวิชาทหารทุกนายแต่งกายถูกต้องตามระเบียบ และให้เกียรติแก่เครื่องแบบฝึก โดยมีนักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชาได้ตรวจวินัยตั้งแต่เดินทางเข้ามาภายในสถานศึกษา ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัย แสดงความเคารพ ทั้งต่อผู้บังคับบัญชา และการเคารพ ระหว่างรุ่นน้องต่อรุ่นพี่ ตรงต่อเวลาในการรวมพลทุกครั้ง มีวินัยในการเข้าแถว เข้าคิว มีความประพฤติดี ไม่มีการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มีความตั้งใจเข้ารับการฝึกวิชาทหารอย่างจริงจัง สามารถปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเชื่อฟังครูผู้ทำการฝึก และปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนทั่วไปภายในโรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมตามที่หน่วยฝึกร้องขอ เช่น การเข้าอบรมหลักสูตรนักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชา หลักสูตรนักศึกษาวิชาทหารจราจร ร่วมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามเป็นประจำ การปฏิบัติหน้าที่ของผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารได้ควบคุม กำกับ ดูแลนักศึกษาวิชาทหารอย่างใกล้ชิด ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา รวมทั้งการร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้การปฏิบัติเกิดประสิทธิภาพและความปลอดภัย ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักศึกษาวิชาทหาร มีการแสดงออกทางกริยา การใช้คำพูดถูกต้องเหมาะสม นักศึกษาวิชาทหารสามารถยึดถือเป็นแบบอย่างได้ รวมทั้งมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีลักษณะผู้นำและมีขีดความสามารถในการฝึกและปกครองนักศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารได้ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และได้นำความรู้มาฝึกและปกครองนักศึกษาวิชาทหารในสถานศึกษา มีการประสานกับหน่วยฝึกตลอดห้วงการศึกษาในรูปแบบต่างๆ เช่น การเข้าร่วมประชุม การส่งหนังสือราชการ การติดต่อประสานงานทางแอปพลิเคชัน ไลน์ การจัดตั้งองค์กรนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนสารคามพิทยาคม ได้จัดตั้งเป็นกรมนักศึกษาวิชาทหาร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตามนโยบายของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ในโครงการ ศูนย์ฝึกแข็งขัน สถานศึกษาร่วมใจ มุ่งไปสู่มาตรฐานเดียวกัน มีสำนักงานที่อาคารกิจกรรมนักเรียน มีการจัดแสดงผลงาน ป้ายนิทรรศการโครงการต่างๆ อาทิ โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ และไวนิลความรู้ต่างๆ ในโอกาสสำคัญ มีการจัดการปกครองตามแบบสายการบังคับบัญชาแบบทหาร โดยจัดในรูปแบบของกองพันนักศึกษาวิชาทหาร ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง กองพันนักศึกษาวิชาทหาร สาม กองร้อยนักศึกษาวิชาทหาร โดยนักศึกษาวิชาทหารแต่ละชั้นปีจะเป็นกำลังพลในกองร้อยนั้นๆ แต่ละกองร้อยยังได้จัดหมวดหมู่อีกด้วย และมีนักศึกษาวิชาทหารทำหน้าที่เป็นหัวหน้ากองพัน หัวหน้ากองร้อย หัวหน้าหมวด และหัวหน้าหมู่ตามลำดับ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และผู้ช่วยผู้กำกับ มีส่วนร่วมในการจัดการปกครองตามแบบสายการบังคับบัญชา ตามรูปแบบของกองบังคับการกรมนักศึกษาวิชาทหาร ซึ่งมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษทรงศักดิ์ชาวไพร เป็นผู้บังคับการกรมนักศึกษาวิชาทหาร มีรองผู้บังคับการกรม ผู้ช่วยผู้บังคับการกรม และผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ทำหน้าที่เป็นฝ่ายอำนวยการ ห้า ฝ่ายอีกด้วย มีการใช้นักศึกษาวิชาทหาร เป็นแกนนำในสถานศึกษาวิชาทหาร ในหลายกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ภายในสถานศึกษา เช่น การทำกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย รวมทั้งเป็นแกนนำในการบำเพ็ญประโยชน์ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และนักศึกษาวิชาทหาร มีส่วนร่วมในกิจกรรมหน้าเสาธง ไม่ว่าจะแต่งเครื่องแบบในสถานะใด จะเป็นเครื่องแบบนักศึกษาวิชาทหาร เครื่องแบบนักเรียน หรือเครื่องแบบอื่น ๆ ที่สถานศึกษาอนุญาตให้แต่งมาโรงเรียนได้ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และนักศึกษาวิชาทหาร จะเป็นผู้นำของการทำกิจกรรมที่หน้าเสาธง และกิจกรรมอื่น ๆ ที่จัดขึ้นทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอยู่เสมอ การบรรจุกิจกรรมในองค์กรนักศึกษาวิชาทหาร และการบรรลุผลสำเร็จ มีการจัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหาร ร่วมกิจกรรมเพื่อเทิดทูนและปกป้องสถาบันในโอกาสและวันสำคัญต่างๆ เช่น การเข้าร่วมอบรมในหัวข้อ ประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่น เข้ารับชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จัดกิจกรรมการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนที่สมัครเรียนรอดอ มีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ก่อนเปิดภาคเรียน โดยเปิดรับสมัครนักเรียนที่มีความสนใจจะเป็นนักศึกษาวิชาทหารใหม่ กรอกข้อมูลการสมัครผ่านระบบของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน มีการเตรียมความพร้อมด้านร่างกาย โดยรุ่นพี่ได้ฝึกซ้อมให้กับน้องๆ เพื่อเข้ารับการทดสอบในสถานีต่างๆ ก่อนที่จะเปิดภาคเรียน และก่อนที่จะมีการคัดเลือกจากหน่วยฝึก
มีการส่งเสริมให้รุ่นพี่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่รุ่นน้อง โครงการพี่สอนน้อง โดยได้คัดเลือกนักศึกษาวิชาทหารรุ่นพี่ที่มีบุคลิกภาพที่ดี มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำ ไปอบรมหลักสูตร นักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชา หรือหลักสูตรอื่น ๆ เพื่อนำความรู้จากการอบรม มาฝึกและสอนพร้อมกับแนะนำและฝึกทบทวนให้กับรุ่นน้อง มีการส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหาร เป็นแกนนำในการทำกิจกรรมต่างๆ ในสถานศึกษา เช่น ได้นำนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาพระราชทาน เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่ม เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเป็นตัวแทนในการวางพานพุ่มและกองเกียรติยศ ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายใน ลูกเอราวัณเกม ฝึกทบทวนระเบียบวินัยให้กับนักศึกษาวิชาทหารภายในสถานศึกษา โดยมีนักศึกษาวิชาทหารที่ผ่านการอบรมมาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยครูในการฝึกทบทวนวินัยในชั่วโมงกิจกรรม มีการส่งเสริมการสร้างแกนนำเรื่องระเบียบวินัยในสถานศึกษา โดยให้นักศึกษาวิชาทหารมีส่วนร่วมในการปฏิบัติหน้าที่ เช่น ได้เป็นคณะกรรมการสภานักเรียน สารวัตรนักเรียน นักเรียนวินัยคุณธรรม และนักเรียนจราจร ทำหน้าที่ช่วยดูแลกำกับเรื่องระเบียบวินัยอย่างใกล้ชิด เช่น การแต่งกาย การเข้าคิวซื้ออาหาร เข้าคิวขึ้นรถโดยสาร รวมทั้งจัดระเบียบการจอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ เป็นต้น มีการเสริมสร้างแกนนำในการช่วยเหลือสังคม และบำเพ็ญประโยชน์ โดยได้รับสมัครนักศึกษาวิชาทหารที่สนใจเป็นสมาชิกรดจิตอาสา และเป็นสมาชิกจิตอาสาพระราชทาน ทำให้นักศึกษาวิชาทหารมีจิตสำนึกในความรับผิดชอบต่อสังคม มีจิตอาสาที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นตามศักยภาพ และความสามารถของตนเอง นอกจากนี้ยังมีวิทยากรที่มาให้ความรู้แก่นักศึกษาวิชาทหาร ทั้งที่มาจากภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารมีความพร้อมในการช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ เช่น ด้านการจราจร การบรรเทาสาธารณภัย และการบริจาคโลหิตทุกสามเดือน เป็นต้น มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ และอยู่ในศีลธรรม ห้า ได้แก่ กิจกรรมทำบุญวันสถาปนาโรงเรียน การจัดตั้งโรงทานในงานประเพณีต่างๆ การเป็นกำลังในการช่วยเหลืองานต่างๆ กิจกรรมซาบซึ้งพระคุณแม่ กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมทางศาสนา และพิธีสวนสนามเพื่อเป็นเกียรติแด่ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารที่เกษียณอายุราชการ สร้างความสามัคคี ความผูกพัน ให้กับนักศึกษาวิชาทหาร และนักเรียนทั่วไป เช่น กิจกรรมเตรียมความพร้อมให้น้องปีหนึ่ง กิจกรรมการเดินลาดตระเวนระยะไกล กิจกรรมวันอำลารุ่นพี่ นักศึกษาวิชาทหารภายในองค์กร รู้จักดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ได้รับความรู้จากนักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชา แล้วยังได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ต่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด นักศึกษาวิชาทหารสนับสนุนกกต.โดยเป็นผู้ช่วยเหลือการเลือกตั้ง โดยการทำหน้าที่รณรงค์ในการให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์ รวมทั้งสนับสนุนกกต.ในการเป็นผู้ช่วยเหลือการเลือกตั้ง และอำนวยความสะดวกภายในหน่วยเลือกตั้ง เสริมสร้างนักศึกษาวิชาทหารนักเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ นักศึกษาวิชาทหารของสถานศึกษาได้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้า ศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐาน ภาค สอง รุ่นที่ สี่ทับหกเจ็ด จำนวน สี่ นาย ได้มาเผยแพร่วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย และวิชาสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย เพื่อเสริมสร้างให้นักศึกษาวิชาทหาร เป็นแกนนำ และนักเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ไทย ให้เป็นแบบอย่าง และแนวทางปฏิบัติให้กับนักศึกษาวิชาทหาร และบุคคลอื่น ๆ พร้อมทั้งเผยแพร่ในรูปแบบที่หลากหลายได้ การประชาสัมพันธ์เผยแพร่องค์กรนักศึกษาวิชาทหาร มีการจัดแสดงผลงานในสำนักงาน โดยมีการจัดแสดงผลงาน โล่รางวัล เกียรติบัตร ที่โรงเรียน ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และนักศึกษาวิชาทหารที่ได้รับจากหน่วยงานต่างๆ ภายในห้องสำนักงาน รวมทั้งแนะนำให้ผู้เยี่ยมชมได้เห็นถึงผลจากการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมให้สถานศึกษาอื่น ๆ นำไปดำเนินการได้ นักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนสารคามพิทยาคม ได้จัดทำวิดีโอต่าง ๆ เพื่อเป็นความรู้ให้กับนักศึกษาวิชาทหาร เช่น วิดีโอสาธิตการสวมใส่ชุดนักศึกษาวิชาทหาร วิดีโอสาธิตการสวมใส่เครื่องสนาม วิดีโอสาธิตการใช้หม้อสนาม วิดีโอรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย เป็นต้น มีการรายงานผลการดำเนินการประจำปีให้หน่วยเหนือทราบ ในแต่ละปีการศึกษาจะมีการรายงานผลการดำเนินการกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร ต่อผู้บังคับบัญชาเบื้องต้น และหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ทราบเป็นระยะ ทั้งรูปแบบหนังสือราชการ การประชุม การส่งข้อความในไลน์กลุ่ม การโทรศัพท์ รวมทั้งสื่อออนไลน์อื่น ๆ โครงการนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาพระราชทาน ผู้บริหารสถานศึกษาให้การสนับสนุน โดยให้จัดทำโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ ให้กำลังใจ อำนวยความสะดวก คอยให้คำปรึกษาและแนะนำ รวมทั้งเป็นแกนนำในการสมัครสมาชิกจิตอาสาพระราชทาน และร่วมทำกิจกรรม พร้อมกับสมาชิกในโอกาสต่างๆ อยู่เสมอ เมื่อมีนักเรียนมาสมัครเป็นนักศึกษาวิชาทหารใหม่ จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของจิตอาสาพระราชทาน พร้อมกับกรอบงานที่ทำ รวมทั้งสิทธิประโยชน์ และสิ่งของพระราชทานที่จะได้รับ เมื่อสมัครเป็นสมาชิกจิตอาสาพระราชทาน พร้อมกับเชิญชวนให้สมัครเป็นสมาชิกจิตอาสาพระราชทาน เมื่อนักศึกษาวิชาทหารใหม่ได้ทราบวัตถุประสงค์ของการสมัครเป็นสมาชิกจิตอาสาพระราชทาน จึงเกิดความสนใจเป็นอย่างมาก ทำให้ยอดการรับสมัครนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง ทั้งชายและหญิงที่สมัครใจ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด ของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาพระราชทาน
โดยนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาพระราชทานของโรงเรียนสารคามพิทยาคม จะดำเนินกิจกรรมจิตอาสาทั้ง สาม กรอบงาน คือ จิตอาสาเฉพาะกิจ จิตอาสาภัยพิบัติ และจิตอาสาพัฒนา ตลอดปีการศึกษา โดยมีการร่วมมือและสนับสนุนจากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดมหาสารคาม มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่กิจกรรม ได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้รับทราบในการทำกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานอยู่เสมอ ทั้งภาพถ่ายและวิดีโอ ผ่านทางสื่อออนไลน์ ในช่องทางที่หลากหลายของกรมนักศึกษาวิชาทหาร โดยมีแพลตฟอร์มที่มียอดผู้ติดตามสูงสุดถึง สี่พันห้าร้อย คน และยอดการเข้าชมคลิปวิดีโอสูงสุดถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเอ็ด ครั้ง โครงการรดจิตอาสา สี่ กรอบงาน มีแผนการใช้งานและจัดกิจกรรมของรดจิตอาสาตลอดห้วงการศึกษา ครอบคลุมทั้ง สี่ กลุ่มงาน โดยกำหนดการเข้าร่วมกิจกรรมของรดจิตอาสา ได้แก่ กิจกรรมเทิดทูนและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ร่วมกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ร่วมรับเสด็จพระบรมวงศ์ชั้นสูง ที่เสด็จมาปฏิบัติพระกรณียกิจในจังหวัดมหาสารคาม กิจกรรมช่วยเหลือสังคมตามขีดความสามารถ อาทิเช่น การช่วยเหลือด้านจราจรทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา การร่วมกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณีไทย และการบริจาคโลหิต กิจกรรมบรรเทาสาธารณภัย เช่น เปิดรับบริจาคสิ่งของ และร่วมลงพื้นที่มอบสิ่งของให้ผู้ประสบอุทกภัย รวมทั้งช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย กิจกรรมสร้างการรับรู้ มีกิจกรรมการอบรมประวัติศาสตร์ไทย โดยคณะจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ได้มามอบความรู้ให้แก่นักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนสารคามพิทยาคม เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษของชาติไทย รดจิตอาสามีส่วนร่วมกับกิจกรรมของสถานศึกษาอยู่เสมอ เช่น การทำความสะอาด การปรับปรุงภูมิทัศน์ การช่วยเหลือการจัดกิจกรรมต่างๆ และรวมทั้งอำนวยความสะดวกตามความสามารถ มีการประชาสัมพันธ์ผลงานรดจิตอาสา ลงบนเพจกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนสารคามพิทยาคม และสื่อออนไลน์อื่นๆ รวมทั้งมีการรายงานให้หน่วยเหนือได้ทราบอยู่เสมอ มีการประเมินผลองค์กรรดจิตอาสา ซึ่งผลการประเมินอยู่ในระดับดีมาก ถือว่าการดำเนินงานบรรลุผลสำเร็จ จิตอาสาต้านภัยยาเสพติด มีการจัดนิทรรศการให้นักศึกษาวิชาทหารรับทราบอันตรายและการป้องกันยาเสพติด โดยการจัดทำไวนิลเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารได้ศึกษาและเรียนรู้ความอันตรายและการป้องกันตนเองจากยาเสพติด จัดให้มีผู้บรรยายพิเศษของปปส.
รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขมาบรรยายตามห้วงเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้ทุกคนรับทราบถึงความอันตรายและแนวทางป้องกันยาเสพติด รวมทั้งเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารนำความรู้ไปขยายผลต่อผู้อื่นต่อไป สร้างนักศึกษาวิชาทหารต้านภัยยาเสพติด ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้เป็นประจำ ในรูปแบบของการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การสร้างความเข้าใจและเผยแพร่ให้กับสังคมได้รับรู้อยู่เสมอ นักศึกษาวิชาทหารที่สูบบุหรี่มีแนวทางการลดและไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด ปัญหาการสูบบุหรี่ที่เกิดขึ้นในสถานศึกษาปัจจุบันนั้นยังคงมีให้พบเห็น เพื่อได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้มีการให้องค์ความรู้และมีการสร้างกำลังใจอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพื่อบำบัดและป้องกันไม่ให้กลับมาสูบบุหรี่อีกครั้ง มีการใช้รด.ไซเบอร์ สร้างการรับรู้ให้คนภายนอกทราบ กรมนักศึกษาวิชาทหารได้มีการเผยแพร่ในช่องทางต่างๆ ในรูปแบบต่างๆ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นเพื่อปรับปรุงการทำงานให้สอดคล้องกับยุคสมัย การปฏิบัติตามโครงการเข้าคิว เพื่อแก้ปัญหาการไม่เข้าคิวในสถานที่ต่างๆ มีการรณรงค์ให้เห็นความสำคัญของการเข้าคิว เมื่อเห็นปัญหาของการไม่เข้าคิวตามสถานที่ต่างๆ จึงมีการวางแผนแก้ไขปัญหา ลงพื้นที่แจกบัตรคิว สร้างเส้นการยืนรอในพื้นที่ที่มีปัญหา เป็นแนวทางการปฏิบัติให้กับนักศึกษาวิชาทหาร และนักเรียนทั่วไปได้ปฏิบัติตาม เป็นแบบอย่างที่ดีของระเบียบวินัยภายในโรงเรียน รณรงค์ให้คนในพื้นที่เห็นปัญหาและร่วมแก้ปัญหา และยังลงพื้นที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับระเบียบวินัยการเข้าคิวให้กับบุคคลอื่นๆ ที่ไม่ใช่นักศึกษาวิชาทหารในโรงเรียนอีกด้วย มีสื่อประชาสัมพันธ์และป้ายรณรงค์การเข้าคิว เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารและนักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเข้าคิว จึงได้ผลิตสื่อ เช่น การจัดทำโปสเตอร์ ป้ายไวนิล ไปติดตามสถานที่ต่างๆ รวมทั้งจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับการเข้าคิว ใช้รด.ไซเบอร์สร้างการรับรู้ให้คนภายนอกทราบ เมื่อปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายไว้เรียบร้อยแล้ว จึงได้เผยแพร่ให้บุคคลภายนอกทราบถึงความสำคัญของโครงการเข้าคิว สร้างวินัย สร้างน้ำใจ สร้างไมตรี รด.เน็ตเวิร์ก มีการจัดนิทรรศการ อบรมนักศึกษาวิชาทหารให้เห็นประโยชน์ของการสร้างรด.เน็ตเวิร์ก ในการติดต่อสื่อสาร และทำหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ จัดตั้งกลุ่มไลน์นักศึกษาวิชาทหารภายในองค์กรนักศึกษาวิชาทหาร การติดต่อสื่อสารภายในกรมนักศึกษาวิชาทหารจะต้องมีความรวดเร็ว สะดวก สามารถนัดหมายหรือมอบหมายงานได้ตลอดเวลา เพื่อติดต่อสื่อสารให้มีความสะดวกรวดเร็ว ซึ่งการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นช่องทางที่สะดวก หลากหลาย และเข้าถึงได้ง่าย
ได้มอบหมายให้นักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชา เป็นผู้ดูแลระบบและกระจายข่าวสารในกลุ่ม เพื่อให้การกระจายข่าวสารเป็นไปอย่างรวดเร็วและทั่วถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถทำความเข้าใจในคำสั่งของผู้บังคับบัญชาหรือข่าวสารได้ง่ายขึ้น
ใช้รด.เน็ตเวิร์ก แจ้ง กระจายข่าว มอบหมายงานเป็นประจำ ข่าวสารที่ถูกต้อง รวดเร็ว ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานภายในกรมนักศึกษาวิชาทหาร ประเมินผลการใช้รด.เน็ตเวิร์ก เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ โดยการสร้างเครือข่าย มีการสร้างกลุ่มไลน์ เพื่อประเมินผลงานที่ได้รับมอบหมาย และกระจายข่าวโดยรด.เน็ตเวิร์ก เพื่อที่จะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้
รด.ไซเบอร์ จัดนิทรรศการ อบรม นักศึกษาวิชาทหารให้เห็นประโยชน์ของการสร้างรด.ไซเบอร์ ด้านสื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสร้างองค์ความรู้ แบบแผน และรับนโยบายของหน่วยฝึก เพื่อให้ตรงตามระเบียบแบบแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการอบรมการกำหนดเนื้อหา การผลิตสื่อ การกระจายข่าวและการประเมิน ให้กับนักศึกษาวิชาทหาร เพื่อให้มีความรู้ความชำนาญในด้านสื่อผ่านคอมพิวเตอร์ เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารใช้สื่อและใช้ระบบอินเทอร์เน็ตได้อย่างเหมาะสม เพื่อช่วยในการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆ
มีการสร้างรด.ไซเบอร์ เพื่อเขียนบท ถ่ายทำ ผลิตสื่อในทุกกิจกรรม เพื่อประมวลกิจกรรมการดำเนินงานมาจัดทำเป็นรายการสั้นๆ ใช้เป็นสื่อเพื่อการนำเสนอ
มีแฟนเพจกึ่งทางการที่มีผู้ติดตามมาก ให้รด.ไซเบอร์ได้กระจายข่าวสาร กรมนักศึกษาวิชาทหารได้จัดทำแฟนเพจรด.ไซเบอร์ ให้เป็นสื่อกลางในการกระจายข่าวสารของหน่วยงานตนเอง เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารและบุคลากรได้รับข่าวสารได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม
ประเมินผลการใช้รด.ไซเบอร์ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความโปร่งใส รวมทั้งมีเจตนารมณ์มุ่งหวังให้หน่วยงานกลุ่มเป้าหมายได้ทราบข่าวสารของหน่วยงาน และนำข้อมูลผลการประเมิน รวมทั้งข้อเสนอแนะไปปรับใช้ในการพัฒนาและยกระดับการดำเนินงานของหน่วยงานได้อย่างเหมาะสม
รด.นวัตกรรม สถานศึกษามองเห็นปัญหาที่เกิดจากการฝึกและหาหนทางพัฒนาแก้ไข ปัญหาหลักของนักศึกษาวิชาทหาร คือขณะที่กองร้อยต้อนรับได้ทำการต้อนรับประธานในพิธี มีเพียงท่าตรงและท่าแสดงความเคารพ ดังนั้นผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารจึงได้จัดทำปืนไม้เพื่อนำมาประกอบให้กองร้อยต้อนรับได้ทำการแสดงความเคารพแบบท่าอาวุธ ตลอดจนนำไปเสริมการฝึกบุคคลท่าอาวุธในชั่วโมงกิจกรรมรักษาดินแดนต่อไป ส่งเสริมนักศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ผลิตนวัตกรรมเพื่อพัฒนาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ได้มีการปรึกษาเรื่องวัสดุและต้นแบบของปืนจำลอง จากนั้นจึงได้ขอความร่วมมือกับทางศูนย์ฝึกในการวัดขนาดจริงของปืน เพื่อเป็นเครื่องช่วยฝึก เช่น การฝึกบุคคลท่าอาวุธ การฝึกยุทธวิธี การใช้ปืนจำลองประกอบในงานต่างๆ เป็นต้น
นักศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร รวมทั้งครูฝึก ได้ผลิตผลงานหลายผลิตภัณฑ์ ได้รวบรวมแนวคิดจากนักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชา ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และครูฝึกมาพัฒนาและจัดทำเป็นปืนจำลองจากไม้ เพื่อใช้ในการฝึกและการทำกิจกรรมต่างๆ มีการมอบรางวัลให้กับผู้จัดทำนวัตกรรม หรือผู้มีผลงานดีเด่น ได้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาวิชาทหาร และผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารที่มีส่วนร่วมในการจัดทำนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ในการช่วยพัฒนาสังคม มีการประเมินผลการใช้รดนวัตกรรม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ มีการนำไปทดลองใช้ เพื่อศึกษาและหาบริบทที่เหมาะสมในการใช้นวัตกรรมที่ได้เรียนรู้ตามแนวทางที่ได้มีการวางแผนไว้ อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพจริง